ประเด็นดราม่านะคะหลังจากที่มีภาพการสักคิ้วในสถานที่ราชการแล้วก็มีคนเข้ามาพูดคุยกันเยอะถึงความไม่เหมาะสมขณะที่ช่างสักคิ้วล่าสุดเจ้าตัวออกมาขอโทษแล้วค่ะ ภาพนี้เลยคุณผู้ชมภาพต้นเรื่องค่ะ
อืม
โพสต์ในโลกออนไลน์นะคะแล้วก็แชร์กันเยอะเลยพูดถึงความไม่เหมาะสมของข้าราชการในจังหวัดพิษณุโลกที่ให้ช่างสักคิ้วสาวรายหนึ่งใช้สถานที่ราชการสักคิ้วให้กับเจ้าหน้าที่ผู้หญิงแล้วดูชุดสิคะ
ครับ
ยังสวมชุดข้าราชการอยู่เลยแล้วก็สักคิ้วในสถานที่ราชการมุมเนี้ยยังมีคนนั่งเซ็นเอกสารอยู่เลยอ่ะ
เออ นี่ เออแล้วชุดเนี่ยยังกากีกันอยู่เลยนะ
เนี่ยค่ะ ใช่คือคลิปนี้พอเผยแพร่ออกไปคนก็พูดถึงกันเยอะคือเราก็ไม่ได้อยากอ่านข้อความนะเพราะว่าข้อความเนี่ยคำรุนแรงทีเดียวนะคะคุณผู้ชมโพสต์ดังกล่าวก็สร้างความสงสัยให้กับพี่น้องประชาชนนะคะต่างก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นบอกว่าเป็นการสักคิ้วที่กำลังเบียดบังการทำงานในเวลาราชการหรือไม่
อืม ครับ อืม
รวมถึงความเหมาะสมที่ไปสักคิ้วในสถานที่ราชการ
อืม
ทีนี้ทีมข่าวของเราค่ะก็ติดต่อไปยังสาวช่างสักคิ้วเจ้าตัวเนี่ยไล่ฟังบอกว่าตนเป็นอาจารย์สอนวิชาชีพสักคิ้วแล้วก็เปิดร้านอยู่ที่ชลบุรีแต่กลับมาบ้านที่จังหวัดพิษณุโลกก็เลยถือโอกาสหารายได้ไปด้วยเลย
อืม
ซึ่งวันดังกล่าวรับสักคิ้วให้กับลูกค้าหนึ่งคนส่วนคนอื่นๆที่เราเห็นในคลิปเนี่ยเขาไม่ได้สักนะเขามามุงดูกันอยู่เฉยๆเจ้าตัวบอกว่ายืนยันว่าตนเองเนี่ยไปสักคิ้วหลังเวลาเลิกงานแล้วไม่ใช่เวลาในการทำงานน้อมรับแล้วก็ยอมรับผิดจริงนะคะรวมทั้งเจ้าตัวบอกด้วยว่ารู้เท่าไม่ถึงการ
ครับ
ต้องยอมรับผิดจริงๆว่าเอ่อเรารู้เท่าไม่ถึงการจริงๆต้องต้องขอโทษหน่วยงานที่ที่เป็นข่าวนะคะจริงๆแล้วอ่ะหนู สักคิ้วในเวลาที่เลิกงานแล้วนะคะสักเสร็จปุ๊บหนึ่งชั่วโมงหนูก็ออกมาแล้วก็มาสักต่อข้างนอกนะคะเพราะว่าเรามีลูกค้าตรงนั้นก็ไม่ได้มีเยอะแค่แค่ในภาพเนี่ยที่ที่เห็นออกไปคือเหมือนทุกคนสงสัยว่าเขาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาดูมาดูกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้ภาพมันออกมาดูไม่ดี
อืมสาวช่างสักคิ้วก็บอกด้วยนะคะว่าก็ต้องขอโทษหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องด้วยที่ตัวเองเนี่ยไปทำให้เสื่อมเสียแล้วก็ขอโทษลูกค้าที่ปรากฏเป็นข่าวออกไปด้วยต่อไปจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อย่างแน่นอนนะคะคือทีนี้เนี่ยคนในโลกออนไลน์บางคนก็บอกว่า
อืม
คือวันลาของราชการอะเยอะนะ ถ้าเกิดลาไปสักวันหนึ่งไปสักคิ้วแล้วไม่ต้องมาสักในสถานที่ราชการแบบนี้
ปี อืม
ก็ได้เหมือนกันนะ
คือพอภาพมันออกมาเป็นแบบนี้ครับก็ปฏิเสธไม่ได้คนก็ตั้งข้อสังเกตการเชื่อมโยงว่าโอ้โห
อืม
ไองานราชไองานราชการเอกสารราชการต่างๆเวลาทำเรื่องมันช้าเพราะมันแบบนี้ใช่ไหมมัวแต่ไปนอนสักคิ้วกันอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อดโยงไม่ได้นะ
อืมแต่เขายืนยันว่าสักหลังเลิกงานนอกเวลาราชการอ่า
ค่ะ นอกเวลาราชการใช่ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะคะ